คุณถนอมก่อน <coughs> เข้าเบรกสองเนี่ยนะ
ครับ
ก่อนที่จะเข้ารอบเหมาให้คุณยิ่งลักษณ์ของคุณเนี่ยนะ
วันนี้รอบ <laughs> รอบเหมาสามช่าเลย
คุณคุณ เออคุณเหมาให้คุณยิ่งลักษณ์โดยเฉพาะเลยชั่วไอรายการวันนี้ตั้งชั่วโมง
ฮะ
ผมขอแถมนิดเดียวแหละ
มีอะไรแถมเหรอฮะ
เรื่องชาวสวนยางผมแหละเพราะผมไปลงพื้นที่ชาวสวนยางเขาถาม
ว่า
ว่าสสจะเอายังไงกับชาวเรื่องราคายางเนี่ย
ครับ
มันกระดิกนิดหน่อย ผมก็เลยบอกว่าผมก็เลยบอกให้ตัดแปะ คำพูดของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ครับ
ว่าจะให้ยางโลละแปดสิบภายในหนึ่งเดือน
กุมภาเนี่ยนะ
อ่าผมเลยตัดคอลัมน์ของมติชนไง มติชนเมื่อวานซืนขึ้นมาเนี่ย
ครับ
การปรับราคายาง <coughs> ในกิโลละแปดสิบบาทเป็นเรื่องกล้วยกล้วยอ่าลุงป้อมผมว่านะ
ฮะ
ถ้าทำไม่ได้ผมจะออกมาแถลงข่าวได้ยังไง
อ่า
เออกันนี้ผมว่าจำไว้
ครับ
ถ้าครบเดือนแล้วยังไม่ขึ้นแปดสิบเดี๋ยวผมก็มาจัดการกับคุณถนอมจัดการลุงป้อมให้
อันนี้เรา เราก็ต้องให้กำลังใจท่านทำให้สำเร็จ
อาจารย์นี่ก็ไอ้สำเร็จก็ไม่ได้สบประมาทนะ
อ่าให้สำเร็จ
ให้กำลังใจลุงผมแหละลุงป้อมท่านประวิตรวงษ์สุวรรณ
เพราะเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่สำเร็จในพี่น้องชาวสวนยางทั่วประเทศ
ก็ได้อยู่สบาย
ได้อานิสงส์
ลืมตาอ้าปาก
ฮะ
รถก็ไม่ตกถูกยึด
ครับ
ใช่ไหมฮะลูกจะไปโรงเรียนก็สบาย
ฮะ เจ็บป่วยก็ไปหาหมอได้
จะไปหาหมอได้ไม่ต้องไปกินใบชุมเห็ดคุณรู้จักใบชุมเห็ดไหมล่ะ เออไม่ต้องกินใบชุมเห็ดกับใบชมพู่
<laughs> ใบชมพู่แก้ท้องเสีย
ใบฝรั่งอ่ะแกต้องเสีย
อืม
เออเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้แล้วกันนะลุงป้อมกับนายุทธ
ให้สำเร็จ
สำเร็จกันแล้วกันให้กำลังใจ
จริงๆเรื่องเศรษฐกิจราคายางนี่เป็นเรื่องของหม่อมอุ๋ยนะ
ครับ
แต่ว่าพอหม่อมอุ๋ยทำให้มันกระเตื้องไม่ได้ชาวสวนยางถึงเรียกร้องมาที่ลุงป้อมนี่ไง
ป้อมนี่ลุงป้อมแกเป็นประธานกรรมการยาง
อ่าลุง
เหมือนกับตำแหน่งที่หลวงลุงกำนันเป็นเมื่อก่อนนะ
ลุง ตอนนั้นใช่ไหม
แต่ว่าหลวงลุงกำนันเนี่ยตอนยุครัฐบาลอภิสิทธิ์โลละร้อยแปดสิบ
ครับ
อันนี้ไม่ต้องร้อยแปดสิบหรอก
เอาเอาแปดสิบ
แปดสิบปัดเศษก็พอเอาเศษมัน
อืมเอาแปดสิบพอ
เออเอาร้อยเก็บไปก่อนร้อยก็ให้คุณอภิสิทธิ์เป็นนายก
ฮะ
แล้วเทพไทยเป็นรัฐมนตรีเกษตรจะจัดการโลสองร้อยไปเลย
คือตอนนี้เราก็ต้องเข้าใจนะส่วนหนึ่งนะคุณผู้ชมนะพี่น้องชาวสวนยางว่าไอ้ราคายางกับราคาน้ำมันเนี่ยมันมันสัมพันธ์กันอยู่
ครับ
เพราะราคาน้ำมันตอนนี้มันลดต่ำมากนะครับไม่ถึงห้าสิบแล้วนะ
อืม ไม่ถึงแล้วเหรอ
ไม่ถึงตอนนี้สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดเหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะ
เออผมว่ามีโอ่งมังกรแต่ราชบุรีซื้อโอ่งมาใส่น้ำมันดีกว่ามันตุนว่าเบื่อมันต้องขึ้นมันต้องขึ้นนะ
เออตอน คือเราไปแต่งตัวเลขมันยังไงก็ต้องยอมรับความจริงว่าเนี่ยความจริงของโลกล่ะ
อืม ครับ
นะครับ เดลินิวบอกว่าสู้กันตามกติกาครับ
อ่าก็แน่นอนแหละทุกอย่างการต่อสู้ทุกอย่างแหละคุณถนอม
ฮะ
ต้องมีกติกาทั้งนั้นแหละ
มีกติกาแล้วก็ต้องเคารพกติกานะ
เออสู้ที่ไม่เคารพกติกาเนี่ยไม่ได้
อย่าใช้กติกูนะทิ้งกฎหมายใช้บทกฎหมู่ขู่บังคับเอาไม่เอานะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทุกอย่างไม่ว่าการแข่งขันอะไรถ้าไม่มีกติกามันเอาเปรียบ
เออ ฮะ ครับ
อ่า
ฮะ เดนิวบอกว่าภายหลังทราบมติถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์คุณยิ่งลักษณ์ก็มีการเฟซบุ๊กว่าเป็นไปตามที่คาดหมาย ทั้งการถอดถอนตัดสิทธิทางการเมืองห้าปีและอัยการสูงสุดสั่งฟ้อง นะครับโดยยืนยันว่ามั่นใจในความบริสุทธิ์ของตนเองเพราะโครงการรับจำนำข้าวเป็นโครงการที่ดีไม่ได้สร้างความเสียหายตัวเลขความเสียหายเป็นความยัดเยียดด้วยอคตินำชาวนามาเป็นเครื่องมือทำลายล้างทางการเมืองนะครับอย่างที่ไทยรัฐเขาเขียนแล้วเมื่อกี้นะครับ โดยบอกว่าประชาธิปไตยได้ตายไปแล้วครับคุณยิ่งลักษณ์ว่านะ
อืม
ประชาธิปไตยไทยได้ตายไปแล้วพร้อมกับหลักนิติธรรมแต่ขบวนการทำลายล้างยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องยืนยันจะต่อสู้จนถึงที่สุด เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ทั้งจะขอยืนหยัดเคียงข้างประชาชนนำความเจริญมาสู่ประเทศทำให้ระบอบประชาธิปไตยกลับคืนมาสร้างความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมไทยอย่างแท้จริง
เอาละ
ยิ้มอะไร
คือ คือพูดประชาธิปไตยตายไปแล้ว
เออความยุติธรรมตายแล้ว
ตายแล้วคือคือผมผมไปเห็น
เออ
ผมคุณอ่านผมไปดูไอ้คอลัมน์ประกายสำนึกพอดีไง
ฮะ
ประกายสำนึกเนี่ยเขียนว่าประชาธิปไตยตายไปแล้ว แต่ก็เขียนบอกว่า คุณพูดความจริงแล้วยิ่งลักษณ์
ฮะ
ประชาธิปไตยมีไข้หนักเกินรักษา แล้วที่สุดประชาธิปไตยคันไลลา ด้วยโรคาโคตรของคุณทุนนิยม มองเห็นคนเป็นสัตว์สารพัดซื้อ แม้แต่สารยังผ่านมือถุงขนม ใช้เงินชาติขนาดหนักอยู่นานนม ซื้อสังคมให้จมปลัก จงรักภักดีเขียนดีมากนะวันเนี้ย
ใครเขียนน่ะ
เนี่ยก็พอกิ่งโพเนี่ย
ท่านจันทร์
ตันจันอ่ะ
ท่านจันทร์
โอ้นี่อ่ะ คุณพูดความจริงแล้วยิ่งลักษณ์ประชาธิปไตยมีค่ายนักเกินรักษา
ตึงขึม
แล้วที่สุดประชาธิปไตยคันไลลาด้วยโรคาโคตรของคุณทุนนิยม มองเห็นคนเป็นสัตว์สารพัดสื่อ แม้แต่ซ่านอย่างผ่านมือทุ่งขนม
ตึงขึม
จ่ายกันจาดขนาดนักอยู่นานนมสื่อสังคมให้จมปลัก เพื่อจงรักภักดีอสื่อสังคมให้จมปลัก
ให้จมปลัก
เพื่อให้จงรักภักดีแล้วแหละคุณตานอมเออ
มือมือทำหูด้วย
มือนิดหน่อยนิดหน่อยดินิดหน่อยอย่างนี้มันสุดยอดเลย
เออพอกิ่งโพนะ
นี่ผมจะเอาละตั้งวงเล่นหนังตะลุงแล้วผมเนี่ย
ชัดเจนชัดเจนโอ้เขียนได้อารมณ์รับกับเดลินิวเลย
เออสู้กันเลย เดลินิวบนนำของคุณเลย
นะนี่คุณยิ่งลักษณ์ว่าอย่างนี้
ว่าอย่างนั้นใช่ไหม
ยัดเยียดกล่าวหาทำลายล้าง
ครับ
หลักประชาธิปไตยได้ตายไปแล้วจากประเทศไทยพร้อมกับหลักนิติธรรม
อืม
นะครับ เดนิวบอกว่าแม้ถ้อยแถลงของคุณยิ่งลักษณ์จะมีอาการตัดพ้อแต่ก็แสดงการยอมรับคำตัดสินที่พร้อมจะสู้คดีถึงที่สุดบรรดาผู้สนับสนุนผู้อยู่ตรงข้ามจึงควรตระหนัก
ครับ
และพิจารณาการแสดงความเห็นเพื่อให้กำลังใจในกรอบอันสมควรการกล่าวของแกนนำนปชว่าเป็นการไล่ล่าทำลายล้างทางการเมืองต่อฝ่ายตรงข้ามหรืออดีตแกนนำพรรคเพื่อไทยบางคนระบุว่า เป็นการกำจัดตระกูลชินวัตรให้พ้นจากการเมืองทำลายศักยภาพของพรรคเพื่อไทยไม่น่าจะทำให้สิ่งต่างๆดีขึ้น
ใครจะไปทำลายคือถ้าตระกูลชินวัตรไม่ทำผิดแต่คุณถนอม
ฮะ
ใครจะทำลายได้นะตระกูลอ่อนเกตพลคุณเนี่ย ไม่ทำผิดแล้วใครจะไปจับอ่ะ
ทำลายตัวเอง
แต่เอาเองทั้งนั้นมันทำตัวเองทั้งนั้นคุณยิ่งลักษณ์
สนิมเกิดแต่เนื้อในตนนะ
เออไปโทษว่าเพราะตระกูลชินวัตร
ครับ
แต่ถ้าคุณไม่ทำผิดอย่าไปโทษเอาตระกูลมาว่าเลยคุณถนอมใครจะไปจับ
อ่าเนี่ย เดนิวบอกว่า ก็อย่าไปมองอย่างนั้นนะครับเป็นว่าเป็นการทำลายล้างนะครับเพราะนอกจากจะขยายความรู้สึกที่เป็นปฏิปักษ์ระหว่างกันของผู้นิยมทางการเมืองต่างขั้วมากขึ้นในทำนองเดียวกันการคาดหมายหรือสื่อความทำนองไม่วางใจเกรงว่าคุณยิ่งลักษณ์จะหนีไปต่างประเทศก็อาจเป็นการให้ร้ายราวกับไม่มีทางต่อสู้ซึ่งจะทำให้ฝ่ายหนึ่งสะใจและทำให้อีกฝ่ายหนึ่งที่นิยมชมชอบคุณยิ่งลักษณ์ขุ่นเคืองใจโดยไม่จำเป็น
ครับ ครับคือ <coughs> ผมเรื่องนี้นะจริงๆผมก็
นะฮะ
นักข่าวหนังสือพิมพ์มาให้ผมแสดงความเห็นอยู่เรื่อยนะแต่ว่าผมก็ไม่แสดงความเห็นอะไรนะคุณถนอม
ครับ ครับ
ผมก็ว่าปล่อยไปตามกระบวนการ
อืม
นะไอ้ที่เรามาพูดวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าคอลัมนิสต์ก็เขียน
ครับ
และรายการเราก็วิเคราะห์คอลัมนิสต์
ว่าเขียนดีก็ดีไม่ดีก็ก็ต้องวิเคราะห์วิจารณ์
ดี เราก็วิเคราะห์ไปตาม เนื้อหาในคอลัมนิสต์
ครับ
ไม่ได้ใส่สีตีไข่อะไรคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้เยาะเย้ยตักถางเลยนะคุณปูคุณดูรายการผมอย่าเข้าใจผมผิดนะ
ฮะ
เอออันนี้เราว่าไปตามเนื้อผ้าว่าไปตามกติกาแค่นั้นเอง
ครับ สุดท้ายเดลินิวบอกว่าสิ่งที่เหมาะสมที่สุดในขณะนี้คือทุกฝ่ายทำหน้าที่ของตนตามหลักกฎหมายผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ถูกชี้มูลหรือมีคดีความก็ต่อสู้ให้ถึงที่สุดผู้สนับสนุนฝ่ายเดียวกันควรให้กำลังใจช่วยเหลือกันให้ถูกทางไม่ยั่วยุให้เกิดความแตกแยกเป็นฝักฝ่ายมากขึ้นในเวลาเดียวกันพรรคเพื่อไทยก็ควรยอมรับว่าการดำเนินการทางการเมืองในรูปแบบเดิมเช่นการรับฟังหรือนำแนวคิดของคุณทักษิณที่ยังอยู่ต่างประเทศมาใช้เป็นแนวทางนำย่อมตกเป็นเป้าและสุ่มเสี่ยงกับการย่ำซ้ำรอยของการถูกฟ้องร้องหรือกระบวนการถอดถอนอยู่เสมอแทนการกล่าวหาว่าถูกฝ่ายอื่นไล่ล่าควรทบทวนด้วยว่าเป็นต้นเหตุหรือสร้างปัญหาให้กับตนเองอย่างไรหรือไม่ครับ
ก็ปล่อยสิก็คุณยิ่งลักษณ์คุณถูกกล่าวหา
ฮะ
คุณก็ไปหาพยานหลักฐานหาอัยการเออหาทนายความมาสู้คดี
ครับ
ฝ่ายที่ร้องกล่าวโทษก็ก็ฟ้องก็สู้คดีกันไอ้กองเชียร์ก็นั่งดูอยู่ก็นั่งดูด้วยใจเป็นธรรม
ครับ
คุณยิ่งลักษณ์ผิดก็ก็ต้องยอมรับผิดคุณยิ่งลักษณ์ถูกก็ถูกก็แค่นั้นก็ก็บ้านเมืองก็ก็สงบได้คุณถนอม
ว่า คือผมว่านะ คุณยิ่งลักษณ์เปลี่ยนทีมทนาย
ไอ้ไอ้ทนายพวกนี้มัน ก็ไม่ใช้ถุงขนมแล้วเพราะฉะนั้นมันเอาไม่ออกเราวิ่ง <laughs> ก็เรียก ออกหมัดไม่ถูก
คุณยิ่งลักษณ์ต้องเข้าใจว่าด้านหนึ่งเนี่ยเวลาผมไม่ได้เป็นทนายนะ
ครับ
ผมนี่เป็นทนาย
คุณทนายใช่ไหม
อ่าทนายไม่ใช่ทนายเรียนยังไม่ถึงที่จะเป็นทนายความ
ครับ ไอ้พวกนี้ก็ไม่ได้ทนายความนะไม่ได้ว่าความนะ
ฮะ ยังไง
วิ่งความ
<laughs>
ของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยวิ่งความวิ่งคดีอย่างเดียว
เหรอฮะ
เออเอาขนมตุงขนมไปลืมตามศาลเนี่ย
เพราะว่าแนวทางที่คือผมก็จับตามองบทบาทของทีมทนายความทีมกฎหมายวิชาการของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะ
ครับ
คือไม่ได้แก้ต่างข้อความที่เป็นข้อเท็จจริงเพื่อให้เป็นประโยชน์กับคุณยิ่งลักษณ์แต่เพียงอย่างเดียวนะแต่ใช้วิธีการกล่าวหาคู่กรณีด้วยนะครับ กล่าวหาทั้งสนชที่จะเป็นผู้ถอดถอนกล่าวหาทั้งปปชว่าไม่ให้ความเป็นธรรมสองมาตรฐานวันนี้ยังกล่าวหาอัยการสูงสุดอีก
ดิสเครดิต
ดิสเครดิตหมด
เอ่อดิสเครดิตฝ่ายตรงข้ามหมด
แล้วถามว่าทำไมเขาถึงใช้วิธีการแบบนี้ก็เพราะวันหนึ่งพอเขาแพ้ปั๊บเห็นไหมล่ะเขาเพราะว่าเขาไม่ยุติธรรมเขาสองมาตรฐานน่ะไม่ได้ว่าแพ้เพราะทีมกฎหมายทีมทนายไม่เก่ง
อ่า อืม
แต่ผมมองว่าเขาไม่เก่งนะ
มันไม่เก่งอยู่แล้วโธ่ของคุณทักษิณคดีมันไอ้พวกพวกเนี้ยทนายพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้
เออ
ใช้ฝีมืออะไรหรอก
ฮะ
เออหวังแต่จะเอาเงินจากคุณทักษิณเห็นได้คุณทักษิณรวยไงใครๆก็อยากจะเป็นทนายคุณทักษิณเพราะรวย
ครับ รวย
เออมันเหมือนไม่เหมือนกับทนายมาไหว้พวกผมพวกผมนี่ก็เรียกทนายขอข้าว
ฮะ
ทนายอนาถา
ขอแรง
ทนายขอแรง
อืม
เออมันก็ต่างกันเนี่ยใครจะมาว่าล่ะแต่ว่าของเราฝีมือดีทั้งนั้นนะ
ครับ เออเอาข้อเท็จจริงเอาข้อเท็จจริงไม่ใช่ไปกล่าวหาเขาพอศาลตัดสินก็กล่าวหาศาลต่อไปตัวเองก็ไม่ยอมรับอะไรสักอย่างหนึ่ง
ที่ไหว้ผมมันฝีมือทั้งนั้นแหละเออ ครับ ครับ
ในขณะที่สังคมเนี่ยกระบวนการยุติธรรมมันต้องกำหนดให้สังคมคนต้องยอมรับนะ
อืม
แม้กระทั่งผู้บริสุทธิ์ที่ถูกศาลตัดสินจำคุกเนี่ยนะ
ครับ
ยังต้องยอมรับกระบวนการยุติธรรมเลยนะ
ถูกต้อง
ในขณะเดียวกันศาลที่ตัดสินจำคุกคนบริสุทธิ์ศาลรู้แต่ไม่สามารถจะลงโทษเป็นอย่างอื่นได้เพราะทุกอย่างมันประจักษ์พยานมันหมดเลย
ครับ
อ่านะครับคมชัดลึกบอกว่ากติกาใหม่ที่เป็นธรรม นะครับนี่ก็ไล่เลียงมาถึงสถานการณ์อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับ
ฮะ อืม
ก็ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะ
ครับ
มติชนในผลของการถอดถอนนะครับที่มองว่าเป็นผลเสียนะครับไทยโพสต์ที่สังคมไทยอย่าชินกับการโกงแนวหน้าการคอร์รัปชันต้นตอแห่งความชั่วร้าย
ฮะ คือ คือ สังคมไทยอย่าชินกับการโกงคือโกงกันจนชิน
โกงกันจนชิน
อันนี้ไม่ใช่ชินวัตรนะเออเดี๋ยวก็ใจผิดอีก
นะฮะ ครับ
คือ <laughs> สังคมไทยอย่าชินกับคนโกงไม่ใช่ว่าชินวัตรเป็นคนโกงทั้งตระกูล
ครับ
เดี๋ยวพวก อะไรชัยสิทธิ์อะไรมาโวยวายกับผมอีกไม่ใช่อันนี้เขาบอกว่าอย่า
อย่าชินอย่าชินชา
อย่าชินชา อย่าเคยตัว
กับการทุจริตคอร์รัปชัน
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีคนไปถามไง
ฮะ
ทำโพลไปถามเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
อาจารย์คนรุ่นใหม่ไงเด็กๆก็บอกว่าทุจริตได้
ฮะ
แต่ว่าขอให้ตัวเองได้ประโยชน์บ้าง
ครับ
หรือว่าทุจริตได้โกงได้รัฐบาลไหนก็ได้โกงได้แต่ให้ทำงานอย่างเงี้ย
ครับ
ไอ้อย่างนี้ทัศนคติที่ผิดอย่างนี้รับไม่ได้สังคมไทยต้องควรที่จะแอนตี้
เพราะไปถามเด็กเด็กก็ลอกข้อสอบเพื่อนกันอยู่แล้วนี่หนึ่ง
ครับ
สองไอ้ตอนที่เข้าเรียนก็พ่อแม่ก็ฝากเสียค่าแป๊ะเจี๊ยะกันอยู่มีการวิ่งเต้นกันอยู่ไอ้ความรู้สึกแบบนี้มันก็ต้องปลูกฝังมาตั้งแต่ต้นเพราะงั้นเราก็ต้องบอกว่าสิ่งที่การได้มาด้วยวิธีการแบบนี้เป็นวิธีการที่ไม่ชอบ
ครับ
อืม
ก็ก็อย่าว่าแต่เด็กฝากเอาไปเตี้ยสอบเข้าครูก็ยังโกงอยู่
โกงใช่ไหม
เออแล้วก็เพิ่ง
โรงเรียนในอำเภอก็โกง
โกงเพิ่งแล้วเพิ่งมาเนี่ยอะไรที่มาแพร่หลายที่ว่าโกงแล้วได้ดีก็แบบยุคไอโอ๊กนี่แหละ
ฮะ
เออ โกงก็สอบ
ครับ
<laughs> ยังได้ดีได้อยู่อ่ะ
ของ จากการถอดถอนของ สนช
ครับ
ที่ถอนคุณยิ่งลักษณ์และไม่ถอนคุณนิคมเนี่ยนะครับเขาก็ไปทำการสำรวจนะ
ทำโพอ่ะ
อ่าโพลของมาสเตอร์โพลนะครับ ชมรมนักวิจัยเพื่อความสุขชุมชนหรือมาสเตอร์โพลเสนอผลวิจัยเชิงสำรวจนะครับ
ครับ
ความคิดเห็นของแกนนำชุมชนหกร้อยสามสิบ ชุมชนระหว่าง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมานะครับปรากฏว่า
อืม
ร้อยละ แปดสิบห้าจุดเจ็ด ระบุว่าเห็นด้วยต่อการถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนื่องจากจะได้เป็นบรรทัดฐานใหม่ของสังคมการบริหารประเทศไม่ดี
อืม
เป็นผู้นำต้องมีความรับผิดชอบและเห็นความเสียหายชัดเจนครับ
โอ้โหร้อยแล้วเท่าไหร่นะ
แปดสิบห้าจุดเจ็ด ครับเห็นด้วยกับการถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์
โอ้ โอ้โหก็ถือว่าสูงนะ
และ และถ้าเราย้อนกลับไปที่ของอีสานโพลเมื่อสัปดาห์ก่อน
ครับ นะ
จำได้ใช่ไหม
จำได้ครับ
ว่าถ้าถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์ท่านรู้สึกยังไงเนี่ยนะฮะ
ฮะ
คนส่วนใหญ่ก็เฉยๆนะเออ
เฉยๆ ก็ว่าไปตามกระบวนการ
ครับ
ก็ไม่รู้ร้อนรู้หนาวหรอกอย่าปัญญาอ้างมาอย่าอ้างมามวลชนอย่ามวลชนมาอ้างมาขู่ก็แล้วกัน
อย่าไปยุแย่ก็แล้วกัน
เอออย่าไปยุอย่าไปปลุกระดมก็แล้วกันจริง
เอาเงินไปให้แล้วไปยุแย่ชาวบ้านออกมาอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ใช่
แล้วมีควันหลงนะคุณเทพไทย
ควันหลงจากอะไรครับ
ในการถอดถอนที่ผ่านมานะครับ
ครับ
สนชมีทั้งหมดสองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบคน
แต่มาลงมติถอดถอนแค่สองร้อยสิบเก้า
หายไปไหนคนนะ
นั่นน่ะสิ
สามคนนู่นเนี่ยคนหนึ่ง
ฮะคนที่หายไปก็คือน้องลุงป้อม พลตำรวจเอกพัชรพัชรวาทวงสุวรรณ
แต่มันแกไม่น่าจะหายนะ
เป็นเป็นน้องใช่ไหมเป็นน้องใช่ไหม
น้องชายแกไม่น่าจะหายเพราะว่าโผตำรวจก็จัดเสร็จแล้ว
เหรอฮะ
เออผู้กำกับอะไรเขาก็ย้ายกันหมดแล้วก็จะจัดโผอยู่ตรงไหนอีกอะ
คือที่แกหายเพราะแกไม่
บิ๊กป๊อตบิ๊กป๊อต
เพราะที่แกหายเพราะแกไม่หายอะครับ
เพราะอะไรครับ
แกป่วย
อ๋อแกไม่สบาย
อ่า
อ๋อไม่สบายก็ไม่เป็นไรไม่สบายก็เออไม่สบายก็ไม่เป็นไรหรอกพออธิบายได้
ยังไม่หายป่วย นะครับ แต่อีกคนหนึ่งที่ป่วยแล้วมาเนี่ยนะครับขอหมอมาขอโหวตก่อนโหวตแล้วก็มาปั๊บขอประธานมาขอโหวตก่อนจะได้กลับไปโรงพยาบาลต่อเนี่ยนะฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าประเภทบ้านผมก็เรียกว่าลากหม้อยามาเลยอ่ะ
มาเลย
อันนี้เอาถุงน้ำเกลือมาเลยอ่ะ
ยังยังไม่ถึงกับมาถุงน้ำเกลือแต่เพื่อนหิ้วปีกมา
หิ้วปีกมา
อ่ามีภาพให้ดูด้วย
อ๋อ
ประคองมาเลยนี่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 
นี่อ่ะ
อ่านี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ประคับประคองกันมาเลยนะครับ
โอ้โห คุณสถิตหรือเปล่าเนี่ย
คุณสถิตสวินทรนะ
อ๋อ สถิตชวินทร
อ่านี่เห็นไหมฮะ
นี่อธิบดีป่าไม้เก่านี่คนนี้ผมจำได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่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 
เออเป็นข้าราชการที่ น้ำดีคนหนึ่งแหละคนนี้
เห็นไหมฮะ
เออสถิตชวินทร
ครับ
วันนี้เขาก็แกก็ได้รับเกียรติจากไทยโพสต์นะคุณถนอม
ฮะ
ลงในคอลัมน์คนปนข่าว
ว่า
สสปิริตเยี่ยม
อืม
อ่าในคนปนข่าวนะ
ครับ
ก็บอกว่าเนี่ยได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมากสำหรับสปิริตของสถิตสวินทรสมาชิกสนช
ครับ
ที่ออกจากโรงพยาบาลมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนในการประชุมสภานิติบัญญัติเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมา
ครับ
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ได้ข่าวว่าเจ้าตัวไม่สบายเข้ารักษาร่วมสองเดือนกว่าแล้วนะแต่เมื่อถึงวันประชุมนัดสำคัญก็ขอเดินทางมาใช้สิทธิ์ของตน
ฮะ
นะครับ
ชัดเจนเลยนะฮะ
ชัดเจนเลยก
ผมจำได้ว่าตอนลงมติไม่ไว้วางใจสักครั้งหนึ่งที่มีการอภิปรายคุณกรณ์นี่หิ้วถุงน้ำเกลือมานะมาทั้งเสาถุงน้ำเกลือเข้ามาในห้องประชุมเลย
็ คุณกรณ์ เออ คุณกรณ์คุณพิเชษฐ์พันธ์พิชาติกุล
อ่าก็มา
ก็มาใช้หน้าที่ใช้สิทธิ์หน้าที่เต็มที่เลย
ครับ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยจะคนคนกล่าวเนี่ยนะคอลัมน์นี้ก็โอเคเขียน อ่านได้ไม่หมดหรอก
ครับ
แต่ว่าก็เขียนดีแหละ
คุณสถิตสวินทรนี้อดีตอธิบดีกรมป่าไม้เมื่อปี
อ่ะ
สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะ
ครับ
แล้วก็เป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
อืม
นะครับนี่นี่นี่ก็ให้เห็นว่าเออคนที่ก็มีความตั้งอกตั้งใจ
ครับ
นะครับแล้วก็ไปดูการ์ตูนหน่อยไหม
การ์ตูนวันนี้การ์ตูนเนี่ยก็ก็เยอะอยู่
ผมให้ดูของนี้ก่อนฮะ
ของใครอ่ะ
กรุงเทพธุรกิจ
กรุงเทพธุรกิจ
เห็นภาพชัดเลยฮะ
ชัดเลยอ่ะ
ชัดเลยฮะ
อ่ากรุงเทพธุรกิจว่าไงครับ
อ่ามามามา กลุ่มของกรุงเทพธุรกิจนะครับเปรียบเป็นต้นไม้
อ๋อไม่ได้จ่ายไว้เอา
มามีมีมีเดี๋ยวคงจะขึ้นไม่ทันนะฮะ
เหรอ เอาเอาเอาป้อมในนิวก็ได้เออ
ฮะ
รวมกันตายหมู่แยกอยู่ตายเดียว
นะฮะ
เออ
วิ่งกันคนละทิศคนละทางเลย
ไปบ้านผมเรียกป้านมันยักษ์ซัดเลย ไป
<laughs>
ไปเหมือนพึ่งแตกรังอ่ะ
ฮะ
ไปเหมือนพึ่งแตกรังเหลือแต่คุณยิ่งลักษณ์ก้งโค้งก้งฟิตอยู่นั่นแหละ
ครับ
นอนคร่ำครวญลิ้นห้อยอยู่นะ เหนื่อยเต็มทนแล้วใส่เสื้อแดงไงพวกเสื้อแดงวิ่งกันแผ่นป่าราบเลยอ่ะคุณถนอม
ไปแล้วไปแล้วไปอยู่แล้วเออ
เออเหลือแต่คุณยิ่งลักษณ์เองเมงอยู่เลย
ฮะ ซึ่งคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยตอนนี้เนี่ยมีสปช.ไพบูลย์นะฮะ
อ่ะ
ที่บอกว่าไม่ไม่ใช่แค่ถูกตัดสิทธิทางการเมืองห้าปีเท่านั้นนะเพราะไปดูกฎหมายรัฐธรรมนูญปีห้าสิบที่ถูกยกเลิกไปแล้วก็ดี
ครับ ครับ
แล้วก็กฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวที่กำหนดไว้ในวงเล็บสี่ว่า ต้องเขียนกฎหมายห้ามไม่ให้ผู้ที่เคยถูกถอดถอนเนี่ยนะ
ครับ
ข้อหาทุจริตหรือประพฤติมิชอบเนี่ยดำรงตำแหน่งทางการเมืองอีกนะ
ครับ
เออเพราะงั้นอาจจะไปขาดคุณสมบัติในข้อนี้ต่อไป
เออ ได้แล้วก็เดลิแนวหน้าใช่ไหม
ฮะ
พจน์เหรอ พจน์แนวหน้า
พจน์อ่ะ
พงหรือพจน์พงพจน์พจน์พจน์แนวหน้าพจน์แนวหน้าเนี่ย
ฮะ
ถ้าปูจะออกนอกประเทศต้องฟังคำสั่งใคร
ครับ
นี่นั่งรอที่บันไดเครื่องบินแล้ว
ฮะรอ
คสช.ยังไม่มีคำสั่งออกนอกประเทศแต่ถ้าปูจะไปก็ต้องขออนุญาตก่อน
ครับ
ดิฉันไม่หนีไปไหนค่ะรอกค่ะรองรอความสั่งจากพี่แมวก่อน
อืม
ก็น่าจะหนีก็ยังให้ทักษิณเลยเหรอการ์ตูนแซวอะ
คนที่ขออนุอนุทำเรื่องขออนุญาตในเวลานั้นให้คุณทักษิณไปต่างประเทศไปดูโอลิมปิกที่จีนปี สองพันแปด
อืม
ก็คือพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภา ใช้ตำแหน่งประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
อ๋อ
บอกให้คุณทักษิณเขาคุณทักษิณก็จะไปดูโอลิมปิก
ก็ไปเถอะ
วันที่แปดเดือนแปด สองพันแปดจำได้ไหมที่กรุงปักกิ่ง
ครับ อืม
นะครับแล้วก็มาคราวนี้อีก ไม่รู้ประธานโอลิมปิกประเทศไทยจะมีบทบาทอนุญาตให้ใครไปดูโอลิมปิกที่กรุงริโอเดจาเนโรประเทศประเทศบราซิลปีหน้าหรือเปล่า
นี่นะ รอบ รอบที่เท่าไหร่แล้ว
เข้ารอบพอดีเลย
ย้ายไปนะโอลิมปิกมนาฐาน
เออ
ปิดท้ายด้วยการ์ตูนเซียไทยรัฐ
เดี๋ยวนะด้านตกลงของกรุงเทพธุรกิจ
ไม่มี
โอ้เสียหายเลยแม็กเอ้ย
เอ
เออ
อเอาเอาเสียนี่แหละรำคาญคือไทยไทยรัฐเนี่ยเขียนดีเกือบทุกฉบับทุกคอลัมน์
นี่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 เลยพี่นี่เลยคือไม่อยากให้พลาดไม่อยากให้พลาดขอถ่ายขอถ่ายสด
ขึ้นเลยอ่ะ อ๋อ
ขอถ่ายสด อ่ะเอาเอาเสียก่อนก็ได้อ่ะอ่า
เอาเสียก่อน นี่เสียนี่แกเขียนข้าวข้างหมายความว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่รู้จะข้าวข้างยังไงเลยนะ
เอาที่คุณยิ่งลักษณ์พูดมาเขียน
เออนักวิชาการต่อถอนคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเอาทั้งหมดเลยประเทศไทยอยู่ได้แต่ถ้าต่อถอนความยุติธรรมอยู่ไม่ได้เนี่ยเขียนอยู่เนี่ยไม่ไปทางที่จะการต่อถอนความยุติธรรมคือเอาคำพูดของคุณยิ่งลักษณ์มาขยายผล
ฮะ มาขยายผลเป็นการ์ตูน
เออ
อืม
นี่แหละให้เห็นความเอียงกระเทเร่ของการ์ตูนนิดชื่อเสีย
ครับ
เออเอาไว้ชัดๆไปนั้นแหละเอามาประจานอันนี้ไม่ได้ผมชมนะมาประจานคุณถนอมประจานเสียไปเลย
ของกรุงเทพธุรกิจ ประจานเลยใช่ไหม อ่าการ์ตูนของอรุณนะครับของกรุงเทพธุรกิจกล้องจับเลย
ครับ
คุณผู้ชมเห็นภาพนี้จะรู้สึกว่าเออมันมันชัดเจนง่ายมากเขาซูมเต็มๆเลยนะฮะ เปรียบเสมือนต้นไม้ต้นใหญ่นี้ถูกโค่นตัดไปแล้วนะครับ
ครับ
ชื่อทักษิณต้นนี้นะฮะแต่กิ่งมาเป็นสมัคร
ฮะ
แตกต่อทุกสมัครก็ถูกตัดใช่ไหมฮะแตกต่อมาเป็นสมชายถูกตัดอีกฮะ
ฮะ ครับ
แตกจากสมชายเป็นยิ่งลักษณ์ ถูกตัดอีก
อ้าวต้นไม้ไม่ดีอ่ะเราถูกตัดดิต้นไม้ดีเขาก็ต้องใส่ปุ๋ยอ่ะให้มันเจริญงาม
อ่า เขาตัดทำไมเขาตัดทำไม
ฮะ
ตัดทำไม
ตัดทำไมล่ะคุณถนอม
เพื่อจะฆ่าต้นไม้ต้นนี้
อ่ะ ก็
ถ้าคิดจะฆ่าต้นไม้ต้นนี้การตัดเนี่ยไม่อาจจะฆ่าได้นะ
ต้องอะไรฮะต้องคนถอนรากถอนโคน
ต้องกำล็อกโซนนะ
กาบอกโซนราดเข้าไปเลย
อย่าอย่าอย่าฆ่าต่อ
เออเออหรือไม่ก็ขุดอ่าเจาะที่รากอ่ะ
เออ
แล้วก็ใส่ถ่านไอ้ถ่านถ่านเกียงแก๊สอ่ะ ถ่านเขาเรียกอะไร
ฆ่ามันเลย
เออ เออถ่านถ่านหินที่เขา
ทำแบบไอ้ไอ้ข้าวต้นมะค่าโมงแถว
เออนั่นแหละใช้ดินประสิวใช้อะไรเนี่ย
ใช่ไหม อัดเข้าไป
อัดเข้าไป
พอยืนต้นตายปั๊บก็เอาต้นไม้ไป
ก็ เรียบร้อยต้องอย่างนั้นต้องถอนรากถอนโคนผลทักษิณไม่ถอนรากถอนโคนไม่ได้หรอก
เออ ฮะ แต่ว่าไอ้นี้ผมคิดว่าคือจะไปมองว่าเป็นการตัด
นี่นี่ยังเหลืออีกกิ่งนะก็ยังไม่ตัดนะ
นะฮะ
ไอโอ๊กอะ
กลมแตกขึ้นมาอีกอะ
กิ่งไอ้โอ๊กเออ
กลมแตกขึ้นมาอีกอะ
เออแตกมาอีกชื่อกิ่งโอ๊กเนี่ยปลวกทั้งนั้นนะ <laughs> ทั้งโมดทั้งปลวกนะกิ่งเนี่ย
ก็บอกแล้วก็ต้องกลับมักโซน
เออขูดกันไป
นะ เอาคิด
นะครับ
คิดใหม่ทำใหม่เพื่อประเทศไทยที่จะเอาหนักภายใต้กรอบใหม่ถ้ายังคิดเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมเนี่ยนะ
ครับ
ยังไงก็เจออยู่ในวังวนแบบนี้อย่างที่เดนิวก็เขียนนั่นแหละ
ครับผม
นะครับ
นะ
คงจะได้เวลาตามนี้
แบบนี้นะ
นะฮะ
มากไปก็ไม่ได้เอาพรุ่งนี้ก็แล้วกัน
ครับ
ผลแฟนคลับที่หาดใหญ่กับแฟนคลับที่สะเดา งานศพของคุณวีระญาติผมเนี่ยเจ้าของโรงเรียนอนุบาลเสนพงษ์เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาโชว์กันว่าแฟนคลับจะเยอะขนาดไหน
ฮะ ครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ